กูยิงแตกต้องพูดยังไงนี่ motherfucker สวยไม่สวยสวยไม่สวยสวยไม่สวย สวยไม่สวย
เอานี่ครับผมสวัสดีครับอยู่กับผมสิบสองไทม์วันนี้อยู่กับพี่เฟรมแล้วก็อยู่กับไอ้ไทม์นะครับผมวันนี้นะครับอยู่ในเกมของ
อยู่กับผมเฟรมครับผม
Minecraft นะผมใน Minecraft แข่งเต้นนะฮะ
บอกได้เลยนะครับผมเต้นโคตรเก่งอะครับเออเคยไปประกวด
ไม่จริงครับ
นะครับผม
อยู่งานวัดอยู่
ถ้าผมรู้นะ
วันนี้เราจะมาเป็นสายย่อนะฮะนะแน่นอ่นครับผมว่าวันนี้
ใช โอ้
สายหม้อป่ะครับ
สายย่อของเรา
ไม่ไม่
สายย่อของเรานะครับผม
ไม่ไม่ใช่เลยนะเว้ยกูลายตาข้างล่างเลย
อะไร
<laughs> จะ
โอ้
เออแล้ว
อ้วกละ
วันนี้นะครับผมซึ่งมินิเกมนี้นะครับเป็นมินิเกมแข่งเต้นนะผมก็ฝากกดกระทืบไลค์คลิปนี้นะผมก่อนอื่น
แล้ว
ใช่แล้วครับผม
นะผมกระทืบไปถึงห้าร้อยไลค์เลยนะครับผม
โอ้โหไม่
นะ
ใช่
น่าถึงเนาะพี่เฟรมเนาะไม่
โอเคครับผม
เอ้ยถึงดิ
น่าเลยเรา
แล้วก็
เราเราเอา
เออ
กระทืบต่อไปนะครับผม
ของไอมอนไงไอมอน
เศร้า
นะ
ของมอนถึงเราของเราก็ถึงแหละ
โอเคครับต่อไปนะผมก็มินิเกมนี้นะครับมันจะเป็นการแข่งเต้นกันนะครับผมก็แน่นอนว่าเพลงที่เราจะเปิดนะผมเราจะเปิดใน
ใช่
Discord นะครับนะแล้วก็จะแข่งกันเต้นแข่งเต้นกันนะครับผม
ใช่ เพราะว่าเพลงใน Minecraft มันไม่มีใช่ไหม
วันนี้เป็น Arrow ใช่ Arrow Dance นะครับผมเป็นเกี่ยวว่าเกี่ยวกับว่าร้องเต้นให้ตรงตรงตาม
อ่ะเขาไม่ได้เหรอ
Arrow หรือว่าตรงตามจังหวะที่นั่นให้นะ
ใช่
แล้วถ้าเราอยากเล่นอย่างอื่นนะ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวค่อยเล่นเดี๋ยวค่อยเล่น
อะไร
ถ้าเราอยากเล่นหมด
ก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวเขาเล่นไง
อ๋อ
เดี๋ยวค่อยเล่น
โอเค
นี่ครับนี่ครับเราจะเปิดเพลงครับพี่มายังเปิด
อ่า
มาแล้ว
เพลงนะ
โอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอเค
เอาวะ เดี๋ยวอธิบายก่อนอธิบายก่อน
เราต้องเหยียบให้ตรงข้างบนนะครับผมมาแล้วเพลงมาแล้วผม
เออใช่ เห็นเห็นสีฟ้าไหม
สีฟ้านะครับสีฟ้านะ
นี่ครับ
ขึ้นข้างบนเฮ้ยกูพลาดอันแรกเลยว่ะ
นี่มาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้วผมบอกเลยอุ๊ยเอาไป
เออ เออรู้ไหมว่าเธอน่ารักตอน
เออ เออ เออเอาดิ
รักเบา
เอาดิ
เอาดิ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 เอาเอ้ย
เบาแต่ไม่ตกหลุมรักคนเมาไม่เอาหรอก
โอ้ทำไมไม่ติด
ฉันรู้ว่าเธอน่ารักจะตายเธอมีผู้ชายมากมายอย่ามาลูกไม้คนอย่างเธอฉันไม่เอาหรอก
เออเอาดิ เอาดิ เออเอาดิเอาดิเฮ้ยพี่เฟรมอะไรอ่ะเฮ้ยพี่เฟรม
เหรอ
โอ้โหพี่โอ้โหมันโคตรโคตรจะโคตรจะโคตร
ใจเย็นเลย
โอ้โหคือแบบ
จะ step up เหมือนเหมือนออดิชั่นสมัยก่อนเลยใช่ไหม
คือแบบผมแบบสุดยอดอะครับ
เชื่อไอ้ชาติสมัยก่อนเลยเหรอ
ไม่เคยเล่นเหรอ
เคยดิ
โอ้โห
ปึ๊บนะ
เอ้ย
ปั๊บ
เอ้ยเอ้
ไอ้
ปั๊บ
ยเอ้ยเอ้ยเกือบเกือบ
พลาด
เอ้ย
เอ้ยเกือบ
พลาดโอ้ยพลาด
เอ้ยชิบหายพลาดเออ
เออ อืม
เออ
เออ
เดินเร็วไปก็ไม่ได้ด้วยว่ะ
เออ
เออ
โอ้
เอาไอ้บอยก็พลาดเหมือนกูด้วยว่ะ
เออ เออ
เอ้ย
เออ
เอ้ยโอ้ยยังไม่รัวๆเลยเนี่ย
เออ เออ
โอ้ย
เออเออ ไอ้ชายไอ้อืม
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาไอ้เหี้ยกูพลาด
เออ เออ เออ
เออเออกูได้อยู่เว้ยกูได้อยู่เว้ย
เออ
เฮ้ย
เออเออ
เออเอาดิ
เออ
ก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ
เออ เออ
เหมือนกูฟังเพลงลูกทุ่งอยู่ตอนเนี้ย
เอาดิเอาดิ
เออก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ ก็มาดิครับเออ
ไอ้เหลี่ยงไม่ทำไม่ค่อยได้เลยว่ะ
เออ เออ เออ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
โอ้
เออ
รู้
รู้
เฮ้ย
ไหมว่าเธอน่า
ไหมว่าเธอน่า
เออ
รักตอนเมา
รักตอนเมา
น่ารัก
เบาเบา
อ๋อ
อืม
ไอ้เหี้ยกูเกลียดเพลงนี้
อืมเข้ามาดิครับเข้ามาดิครับ
ไม่เอา
ได้ไหมวะ
เข้ามาดิครับ
ไอ้เหี้ยทำไมมัน
หรอก
หลอกฉันรู้ว่าเธอน่าร้ายจะตายเธอ
ลิเกจังวะ เฮ้ย
เฮ้ยมันไม่ได้อ่ะ
มีผู้ชายมาก
อย่างน้อยก็ขอนำพี่เฟลก็พอแล้ว
อืมเข้ามาดิครับ นี่ไงนี่ไงบอกเลยว่าโอ๊ย
เฮ้ย
เอ้
โอ้โหหก
ย
เดี๋ยวผม
สามว่ะ
ไหนไหนพี่เฟรม
โอ้โห
ตอนแรกพี่พลาดตอนแรกพี่พลาดไง
ไหนพี่บอกเท้าไฟไง
ธรรมดาน้องธรรมดาน้อง
ตอนแรกพี่พลาด
มาไปไปเพลงกัน
เออพี่พลาดไปสิบสองอันน่ะจริงๆ
โอ้ อ้าว แล้วทำไมเพลงลิเกยังยังไม่หาย
ครับถึงเวลาปิดปิดเพลงกันแล้วผมโอ้
ยัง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 
ย แหม
ยังยัง
ไหนไหนมีมีมีหมวดอื่นไหม
อันนี้ผมโหมด Beacon Matching นะครับผมเขาบอกว่าให้เอา
เบคอนแมชชิ่ง
Beacon อะ color match กับอ่าตรงกลาง
อะไรเบคอนนะ
เอา
อะไรเบคอนนะ
ให้ให้เอาสี beacon ของคุณนะ match match กับตรงกลางให้ได้เว้ย
ฮะยังไงวะ
ยังไงวะ
แบบตรงกลางตอนนี้เห็นตรงกลางสีชมพูป่ะแล้วก็เลือกสีชมพูแล้วกด
ใช่
confirm
ไหนวะสีชมพูตรงไหนวะ
เนี่ยตอนนี้ตรงกลางเป็นสีชมพูใช่ปะล่ะ
สีม่วง
ไหนวะสีชมพูตรงไหนวะ
อ๋อตรงของเราอะนะ
เออ
ก็กดเด แต่แบบนี้มัน
ก็สีชมพูแล้วไปกดสีดำพี่แล้วกดสีดำแล้วกดตรงสีดำเห็นตรงสีดำปะเห็นตรงสีดำอะตรงสีไม่ตรงสีดำเถอะข้างบนอะข้างบนอะ
อ๋อ
มันจะเป็นการผสมสีเว้ยอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออแล้วก็กดแล้วกด confirm แล้วกด
อ๋อ
confirm กด confirm กด confirm กด confirm
confirm
yes นี่ก็จะได้คะแนนได้แต้มมาประมาณนี้เออ
yeah อ๋อ
อันนี้เราไม่จำเป็นต้องใช้เพลงเว้ยอันนี้มันไม่ใช่ไม่ใช่เต้น
มันมัน เออมันต้อง <laughs> มันต้องเพลงเนี่ยแหละ music หน่อยดิ
เอ๊ะกูผสมสีมั่วเลยว่ะ
<laughs> มึงจะ music เหรอฮะ
<laughs> พอกันพอกันพอกันนะเดี๋ยวลิขสิทธิ์
โอเค
มึงอยาก
กิน
อ่ะมึงอยาก music กูจัดให้
อย่าอย่าอย่า
yeah yeah yeah
อย่า
alright
โอเค พร้อม สีเขียว
อืม
เหลือง
Your success ดี
สีเหลืองเหรอ
เออกูได้เว้ย
กูได้ละ
แล้วไอ้ไอ้ไอ้ถามไอ้
เอ้ ย
เอ้ย
ถาม
เอ้ย เออนี่อันนี้ใช่ป่าวะเออนี่ได้แล้วเอ้ยกูกดกูกดเดียว
เอ้ย กดกดกดแล้วกดแล้ว
กูกดดิ
เอากูไม่ได้
กูไม่กดอ่ะ
เอ้าเหี้ยทำไมไม่ได้อะ
อ๋อมันคนละสี
เอ้าเหี้ยเอ้ยกูกูผสมมั่วเลยเอาเอ้าเหี้ย
กดได้แล้ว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 เอากดไม่ได้กดไม่ได้ชิบหาย
กูได้แล้วกูได้แล้ว ไอ้ยยังไม่ใช่
ไม่ใช่
เอ้า
มันต้องม่วงเหรอ
สรุปกูได้หรือไม่ได้
ม่วงอีกไหม อ๋อเอ้ยได้ยังวะอ๋อยัง
เยอะเยอะเยอะ โอ้ย
เอ๊ะมันยังต้องอ่อนอีกเอ้ย
สรุปได้หรือไม่ได้วะเนี่ย
เอ้ยได้แล้วเอ้ยกูได้แล้ว
เชี่ยอะไรวะ
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยมอนไม่ได้ มอนมอนเอ้ยยังยังมันต้องอ่อนกว่านี้อีก
เชี่ย
มันต้องมืดมืดหน่อยอ่ะมอน
มือไหนมือไหนมือไหนเชี่ยมืด
โอ้ยยังมืดเกินเนี่ย
มืดแบบยับเยิน
เฮ้ยกูชนะเย้
โอ้ย
นี่อะไรวะเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรเขาเลย
เฮ้ยอะไรสีอะไรวะ อุ้ยเหี้ยสีเหลือง สีเหลืองสีเหลือง ยังดำเหี้ยเอ้ยยังดำ
เสร็จแล้วว่ะ
เอาวะเอาวะ
ยังดำเฉยเลยวะ
โอ้ยังดำยังยังดำโอ
โอ้ยเหี้ยเอ้ย มันไปสีอะไรมึงเนี่ย้
ดำโบคาสกิล
จะประสบอะไรมึงเนี่ย
เฮ้ย
คิด
มึงประสบอะไรของมึงเนี่ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ใครอะไร เร็วเพื่อนเร็วเพื่อนเร็วเพื่อนเร็ว
เอ้าเอ้ยเอ้ยโอเคโอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เพลงก็จบแล้วเพลงก็จบแล้วเพลงก็จบแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมันมาว่ะเฮ้ยเอ้ย
เออโอเค นะ
เอ อ
เฮ้ยยังนำอยู่เว้ยยังนะโอ้โห
อีกแค่สีเดิมเหรอ
โอ้โหคุณจำได้เลยสีนี้
ทีนี้ทำไงวะเฮีย
เออ มันอย่าง
เอ่อนี่หน่อย ปั๊บ เอาเฮียยังไม่เปลี่ยนอีก เอามันต้องมืดอีกอ่ะ โอ้ยเฮียม่วงเลย โอ้ยทำไมกลับเป็นสีเดิมเนี่ย
เอามันมืดอีกเงี้ย
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วอ่ะนี่หน่อย
เฮ้ย
เออมันต้องม่วงออกหน่อย เอ้ยได้แล้วได้แล้วเย
เชี่ยสิ่งนี้ทำทำได้คนเดียวอ่ะพี่ดูดิ
้ เฮ้ยกูกูผสมมั่วมากเลยนะไว้มอน
ที่เราทำไงวะ
กู
ใช่ป่ะ
เฮ้ยพี่เฟรม
กูไม่รู้เรื่อง
ทำ
พี่
เลยเนี่ย
ได้คนเดียวใช่ไหม
เฟรม เอาสีม่วงอ่อนหน่อยพี่สีม่วงอ่อน
จริงๆ อ่อนอ่อนอ่อน
ม่วงอ่อนข้างบนอ่ะ เออนั่นแหละกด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 
อย่า อย่า
เออ
เออเฮ้ยมาว่ะเฮ้ยมันมาว่ะ
ไอ้บอลม่วงม่วงเข้มม่วงเข้มหน่อย ม่วงเข้มมาไอ้
ไม่ทันแล้ว
โอ้ย โอ้ยเขียวเขียวเขียว
โอ้โหเขียว
เอออันนี้
ผมว่าอันนี้ว่ะ
เออเออเออ
ได้เสร็จแล้ว
เออ
ยางดำโบคาสกิลเค
เฮ้ย
เออ
สยางดำยางยางดำ
เอออ่ะ
ไม่ได้แล้วว่ะ
เอ้ยได้แล้วได้แล้วโอ้ย
โอ้โห
อุ้ย
แหมช้าไปอุ้ยอุ้ย ไอ้กดกดโอ้ยยังไม่หมด
โอ้เข้มจัด
นะ
นี่แม่งกดก่อนเฮ้ย
ขอโทษนะนี่คือตาของฉันเองล่ะเฮ้อ
อะไรวะ
โอ้โห
เอ้า
แล้วทำไมพี่เฟรมเปลี่ยนเป็นสีเขียวกันวะตอนแรกก็ถูกแล้ว
เฮีย
ไอ้ตอนแรกก็ถูกแล้วด้วยพอกด
ไม่ใช่เหรอ
confirm ไม่หาย
พี่เฟรมนี่แบบเขาเรียกว่าชีวิตชีวิตไม่อยากอยู่ชีวิตเขาเรียกว่า
เอ้ามันไม่มีเพลงเหรอม่อน
เออเอาแค่ได้ละ
โอ้โห
เออ
อะไรวะกด confirm ไม่กลับไปที่เดิม
เออโห
ได้แล้วมั้ง
แดงหน่อย
ได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้พี่เฟรมไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้อีกเหรอ
ส้มนิดนึงอ้าวแดงแดง ขาวปึ๊บ ยัง
โอ้โหไปส้มเลยชิบหาย
ยังดำยังยังโอ
โอ้โห้ เฮีย
อ๊บเอ้ายัง ยังอีก
เออไม่ได้มันต้องอ่อนมันต้องอ่อนกว่านั้นอ่อนต้องอ่อนกว่านั้นต้องอ่อนกว่านั้น
ยังโอมอีก
ไม่เห็นมันเปลี่ยนเลยวะ ไม่ได้แล้ววะ
มันต้องแดงขนาดไหนเฮ้ย
เชี่ยพี่เฟรมมันสึกได้สัตว์เชี่ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยพี่เฟรมได้
กูกดบัว กูกดบัว
กูว่าต้องใส่สีม่วงไปหน่อยวะ
เฮ้ยใช่เหรอ
อ่านั่นไง
เอาเหี้ยอะไรน่ะเอา
ใส่สีม่วงดิมอนใส่สีม่วงโอ้โห
ม่วงม่วงอ๋อ
เข้มปิด
แดงฉานเลย
โอ้เป็นเลือดเลยสีเลือด
ม่วงทีสัตว์ โอ้โห
โอ้ขาวเลยเอาเอาจับจุดเดิม เฮ้ยแดงข้างบนหน่อยม่อนโอ้ไม่นะส้ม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 
หมดหมดโอ้โหหมดว่ะ
โอ้ ยไม่ทัน
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
สีเขียว
ใจเย็น
เขียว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 เออเออเออ โอ้ยเฮ้ยเขียวไอ้นี่เลย
โอ้โห
โอเคกูได้เย้ โอ้โหไอ้เหี้ยสามสีเองอะม่อน
ฟักฟัก
มึงไม่ต้องกดอะไรเลย
กูอยาก reset หน่อยไอ้เหี้ย
<laughs> คือมึงคือมึงก็
เอ้า
เขียวเขียวมะนาวเขียวแล้วก็ฟ้าแค่นั้นอะเออ
โอ้ โอ้
กูไม่ได้
นะพี่เฟรมเอาสีเขียวเข้มโอ้
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟ้าฟ้าฟ้าเอาฟ้าเอาฟ้าดิ
โอ้
ได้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 
เฮ้ยพี่เฟรมได้แล้ว
อ้าวเหี้ยเนี่ย
ฟ้าม่อนฟ้า
ผสมสามสีผสมสามสีอ่ะเขียวข้างล่างสองอันแล้วก็ฟ้าตรงกลาง
เออ
กดไปสามอันจบ
เอ้ยได้แล้วได้แล้วม่อน
โอ้
โอ้
ก็เออ
โห
โห โคตรเกลียดการผสมสีเลย
โอ้
โอ้โห
โหเหลืองเข้มเลยพี่
สีที่มึง
เหลือง
มาขนาดนี้
เอ่อ
มึงก็จัดกูขนาดนี้โอ้โห
มันออกดำๆนี่ปะ
นี่ครับได้ดาวสม
เอ้ยเฮ้ย
อืม
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ไม่ใช่นี่หว่า โอ้โหไอ้เหี้ยเหลืองเลย
อืมอืม
เอ้าไม่ใช่
เป็นสีอะไรวะเนี่ย เป็นสีอะไรแล้ววะเนี่ย
โอ้โห
เอ้าไปม่วไปชมพูเฉยเลย
ก่อน
เฮ้ยอีกนิดนึง เออ
เฮ้ย
เอ้า
รัดสีม่วงเฉยเลยใช่ไหม อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยกูได้แล้วกูได้แล้วกูมั่วกูมั่ว
เอ้าเขียว เฮ้ยได้ไงวะ
เลย
ไอ้เหี้ย
กูได้แล้ว
มึงมึงผมว่าผมว่ามึงดวงดีเกินไปแล้วพี่เอ้ยตั้งแต่หลายรอบแล้วไอ้สัตว์
มั่ว
เอ้า
เฮ้ยพี่กูได้กูได้กูได้เอาไอ้สัตว์เฮ้ยกูกดกูได้แล้วไอ้เหี้ยมันสีมันเปลี่ยนพ่อตาย
ย้อนเวลาย้อนเวลาย้อนเวลา
ย้อนแล้วโอ้โหได้แล้ว
เฮ้ยไม่ no ไอ้เหี้ยกูยอม
โอ้ย
ย่าชนะอยู่ดีวะ
เอา
อะไรวะแบบ
เออ
งงอ่ะนะงงกับบอกตรง
อะไรของมันวะเนี่ย โอ้
เออแม่งงชิบหายเลยเมื่อกี้
ย ไม่เงยโคตรโคตรแซดอันนี้อันต่อไปครับผม
โคตรงง
สาย งงครับผม
for paint เขาบอกว่าอ่า
คือไรอ่ะ
เติมเติมสีของพื้นให้ได้มากที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้
นะ
อ๋อได้เลยสบายมากโอ้
คืออะไรวะ
บอกเลย
ไม่เข้าใจ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงพี่ผมต้องเปิดเพลงแดนซ์ก่อน
เออเมื่อกี้แบบไม่มีเพลงเลยอ่ะเออ
เออไม่มีเพลงอะไรแบบเงียบเหงาวะนะ
ใช่
เอ้ยรอแป๊บพี่รอแป๊บ
ไหนไหนได้ยังได้ยัง
ได้ละไปขยับผมวันนี้เรามามากดเริ่มกันนะฮะ
โอ้ ย
โอ้โห
Yeah
โอ้โห
เยอะ
yeah
เยอะ
yeah
ไหนอ่ะมึงกดเริ่มยังอ่ะ
เขาบอกเขาบอกว่าให้เริ่มแบบด้วยสัตว์แบบนี้แหละสุด
เริ่มแบบ
จัดไปเขาบอกว่าให้เราให้เราเติมเต็มสีให้ได้เยอะสุดเท่าที่เราจะทำได้
เออ
เต็มเต็มยังไงวะ
อ่าให้เป็นพื้นคอนกรีต
ยังไงวะ
เยอะ <laughs> ขอตั้งเขาบอกว่าอ่าเขาบอกว่าให้เรา drop ให้ drop drop อย่างเงี้ยให้ drop อย่างเงี้ยเออให้เลือกสีก่อนเลือกสีก่อนเลือกสีก่อนพี่เฟรมเลือกสีกดเลือกเลือกสีอะในตัวเออแล้ว drop
เฮ้ยมอสายเหลืองนี่มา
อะไรวะ
Yeah you know me yeah you know me มึงก็รู้กูใคร
เอา
อ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้วอื้อหืออื้อหืออื้อหือแดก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 
อะไร แดก
โอ้โห
เอ้ยไม่โอ้ไม
แดก แดก่ แดก
แดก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 
เออเอาดิแดก
มันถึงเวลา
แดก แดกไม่พอ
เป็นสิ่งที่
เออเออ
กูลบกับคนอื่นด้วย
กูต้องการโชคชะตา
เออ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  เออเออ
กูว่ามันไม่
เออเออเออ
แอ
เกี่ยว
น
เฮ้ยไอ้มอนจะชนะนะพี่เอ้ย
มันเป็นเพราะกูคนเดียว
เอ้ ยเอ้ยไม่เอา
แต่โทษตัวเองอย่า
ไม่ไม่ ไม่
พระเจ้าไอ้แฟมโอ้โห
นี่กูอยู่ที่โหลเลยเหรอวะเนี่ย
ไม่ไม่ดังสำหรับกูไม่สำคัญ
เอ้ยไอ้มอนจะชนะแล้วเนี่ยพี่เอ้ย
แย่เมื่อก่อนกูทำยังไงตอนนี้กูยังไม่เปลี่ยน
กูลบมันลบมัน ลบลบของมันกัน เฮ้ยเฮ้ยพี่ได้เฮ้ยบาว่ะเฮ้ยเด็กมันบาว่ะ
เอ้ยเอ้ยพี่เฟรมเอ้ยพี่เฟรมไม่ชนะ
ยัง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  ไม่ใช่เหลืองโคตรเยอะเลยลบเหลืองก่อนถามลบเหลืองก่อนเหลืองมันเยอะมึงลบของกูจะแปะอะไรเนี่ย
ลบเหลืองลบเหลืองลบเหลืองพี่
เฮ้ยเยอะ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 ทำมันได้เยอะทำมันได้
ชนะเฉยเลย
อ๋อ
อ๋อ
เยอะอะไรเนี่ยเรื่องลุมกู
ต่อยไอ้มอนกลายเป็นที่โหลเลย
ไอ้เยอะช่วยกันแดกกันสองคนโอ้
แดกมันแดกมัน แดกมัน
นี่เส้นทางที่กูเลือกเดินไม่มอน
ไวโอทัวลาย
เฮ้ยอันนี้หนุกว่ะ
ต่อแล้วกันต่อ
รอรอมารอมันรอมันก่อนนี่ไงมันจะบอกไอ้ไทม์ชนะ
โอเคทำกูอ่ะ
อ่า
แล้วเหรอวะ อะไรวะเนี่ย
อ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
โอ้โห
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนอันนี้เกมใหม่ก็ได้
โอ้โห
อย่างชอบเพลงแดนเลย Diamond Rain อันนี้เอ้ยเอ้ยเอาอันนี้ดิอันนี้จะเป็นแบบว่าอ่าจะมีฝน diamond มาแล้วเก็บ
อ่าโอเค ฝน
diamond ให้เยอะที่สุด
อ๋อได้เลยเลือก
เฮ้ยเอาว่ะ
โอ้โห
แมป
เริ่มแบบแล้วเริ่มเอ้ยเริ่มแบบดิกูเลือกนี่ยังไม่เลือกเหรอ
นี่ก็ได้
มันบอกว่าอ่ะอันนี้แหละ
เออ เฮ้ยมิสติ๊กด้วยนี่ไงเห็นเพชรป่ะเราก็เก็บเพชรได้มากที่สุดเว้ย
ยังไงวะ เออ อ๋อ
ไม่ได้เลยหรอวะ
เนี่ยพี่เพชรเพชรเพชรตกป่ะเราเก็บรีบเก็บเพชรรีบเก็บเพชร
เอ้ยเอ้ยโอ้โห
เอ้ย
เฮ้ยคุณทำอย่างนี้ได้
เฮ้ยมันตีเพื่อนมันตีหัวเพื่อนได้ตีหัวเพื่อน
มันตีกันได้ด้วยเหรอ
โอ้
ได้
โอ้โห
ตีหัวเพื่อนได้ตีหัวกับ
ฮึบเอ้ย อะไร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 แล้วมึงอะไรแล้วมึงอะไรแล้วฮะอะไรแล้วอะไรแล้วอะไรแล้วออกไปออกไปเอ้ย
ก็มาดิครับก็มาดิครับ เอ้ยเยอะเยอะเยอะพี่แบบพี่แบบไม่ชนะพี่แบบไม่ชนะไอ้สัตว์
เอ้ยออกไปอย่าอย่าอย่ามาเก็บเอ้ยเอ้ยพี่เฟรมมาไงวะน่ะเอ้ย
เจ๊เนียนตีจะตีเขาจะตีเขาจะตีเขาตัวเองเอ้ยมึงกระบาทำไมล่ะเฮ้ยไปไกลๆโอ้ย
ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว เอ้ยออกไปเอ้ยออกไป
เฮ้ยกระเด็นดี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 โอ้ยส่งส่งส่งมา
ชุดเกาะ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 เอ้ยยังไงอะชุดเกาะอะ
ชุดก่อนน่าจะได้ทำอะไรมันไม่ได้มันแค่ชุดเกาะตั้งเฉยๆเออ
เอ้าเหรอโอ้โห
อะไรเพื่อ
โอ้โห
ไอ้อะไรเนี่ยอะอะไรเนี่ย อะใครเนี่ยอะอะไร
โอ้ยโอ้ยโอ้
โอ้
เนี่ยอะ
ยโอ้ยโอ้ยหนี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 
อะ อะไรอะไร
เราต้องเราต้องหลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงการปะทะ
อะไรเฮ้ยผมจะมา โหลไม่ได้แล้วเนี่ยเอ้ยไม่ได้
โอ้ยอย่าตี อย่าตีพี่สิครับ
เฮ้ยอะไรวะตกใจหมด
โอ้โห โอ้โหโอ้ไอ้เหี้ยพี่เฟรมพี่เฟรมพี่เฟรม
เฮ้ยมอนนำแล้วไอ้มอนนำแล้วไอ้มอนนำแล้วไอ้มอนนำแล้ว
เฮ้ยโอ้โห
ถ้ามึงยอมเหรอไอ้ตีมอนไปนู่นดิไปไปแยกกัน
ทำไม วะเอ้ยออกไป
โอ้โหโอ้
นู่น ไป
ออกไป
โห
นู่น
ออกไป
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เฮ้ ยไม่เอ้ยออกไป
เอ้ยผมคุณตีคุณตี
โอ้โ
โอ้โห
อ้าวชนะ
ห
สิบสองทามโอ้
สักทีไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้โห
โหอะไรวะเนี่ย
เอ้
นำ
พี่พี่พี่
ย
อยู่ดี
เอ้ยไม่เป็นไรผมชนะมา
พี่เฟรมพี่เฟรมพี่เฟรม
ๆโอ้โหไม่ได้เลย
เยอะแล้ว
พี่เฟรมพี่เฟรม
นะ
ฟังผมนะพี่ฟังผมนะ
อะไร
ค่อยมาวัดกะโกนที่มึงมีตังใช้
เอ้ยแต่กูเส้นทางเลือกเดินนะเว้ย
เดี๋ยว คุณนี่
อันนี้คือต้องใช้ trident ในการจัดการ Guardian หรือ Elder Guardian
คืออะไรวะ
อ่ะ
ใช้ไอ้สามง่ามอ่ะ
ได้
ฮึบมา โอ้โห
ไหนวะ
นี่ไงแล้วก็
โอ้โหเอาวะ
แล้วก็จัดการกับ Guardian ไว้พี่
เราเล่นเป็นอควาแมนเหรอเนี่ย
ใช่เป็นความแรงกัน
เฮ้ยเราพุ่งได้ว่ะ
เออเราพุ่งได้เนี่ยเรานี่ไงโอ้โหแม่งมาเต็มเลย
เฮ้ยดูดิ
นี่ไงนี่ไง
เฮ้ยมึงดูกูโดดได้
โหพี่ อืมแบบเข้ามาแบบเข้ามาเออ เฮ้ย
เอากูฆ่าถูกตัวไปเนี่ยสรุป
อืม ถูกตัวถูกตัวถูกตัวจัดการจัดการจัดการ Guardian จัดการ Guardian จัดการ Guardian โอ้โห
โอ้ยทำไมกูโดนเยอะจังวะเนี่ยฮะฮะ
เออ
ฮะฮะ
อืม
เฮ้ยพี่เฟรมจะชนะแล้วอะ
เออ แต่ไม่ค่าสิบเลยว่ะเหี้ยโคตร
เฮ้ย
เดี๋ยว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 
ก๊อต
ได้ไง
กูยังไม่รู้กูฆ่าอะไรมาบ้างเดี๋ยวกูฆ่าแต่ซอมบี้
อืมอืมอืม อืม อืมชิบหาย
เฮ้ย
Elder Guardian มา Elder Guardian มา
บอสด้วยมีบอสด้วย
โอ้ยชิบหายบอสมา อืม
โอ้เยอะว่ะ
อืม อืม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  อืมโอ้
ป่ามัน
เฮ้ย
โห
เอ้ยติดมุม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 
พี่เฟรมไม่นะ
อ้าว
อืม เอาพี่
โอ้ยโอ้ย
อ
โอ้ย
เออืเออ
ม
โอ้ย
เออ
ผมว่ามันน่า โอ้ยเหี้ยโอ้โหโอ้โหพี่พี่พี่ไอ้ชิบหายแล้วกูจะตายกูตายกูตายกูตาย โอ้โห
มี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 ยาอยู่ ไอ้อะไรนะอาหารอยู่
อืม เอออืมโอ้โหพี่
มันขี้รัดว่ะ มันเป็นขี้รัดว่ะเฮ้ย
เออ
กูตีกูตีตั้งหลายทีว่ามันตีกูจะตายคืออะไรวะเนี่ย
เออ เออเออ เออ
เออ
โอ้โหเออ อืมเออ เออ
โอ้ยอย่าตีกู
ไอพี่ผมผมผมพี่ตีพวกนั้นไปเลยเดี๋ยวผมไปจัดการช่วยเหลือเพื่อนๆเองผมจะไปตีตัวใหญ่
เดี๋ยววะ
โอ้ยใหญ่สุดอยู่ข้างบนนะพี่
ตัว ดูดดูดตัวเนี่ยฮะ
เห็นไหม อืมอย่าเป็นใหญ่ใจต้องนิ่งอย่าเป็นใหญ่ใจต้องนิ่ง
โอ้ ย เอ้ย
โอ้ย
เอ้ย
อืม
เอ้ย
โอ้โห
โอ้ยทำไมมันไอ้นี่จังวะ
ตายยากจังวะเนี่ย
เออ
ไหนตัวใหญ่วะ
ไม่อยากตายหมดแล้วเยี่ยมกูเข้าแล้ว
ตายละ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 พี่จัดการละ
เอ้าฆ่าไปแล้วเหรอ
เอ้ยไงโอ้โห
มันตัวใหญ่ตรงไหนวะตัวเล็ก
โอ้โห
โคตรโคตรโหดอ่ะ
อันนี้กูยอมเลยว่ะ
อย่างชอบทีมตัวใหญ่อืมเออเออ เออเออ
จึง เออ
โอ้ยกูจะตายเอาเนี่ยโอ้ย
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับก็มาก็มาก็มาดิครับก็มาดิครับ
ผมกินก่อนกินก่อน
เหมือนเหมือนลอยเว้นเหมือนลอยเว้น
โห โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบางทีมันก็เยอะไปไหมบางทีเนี่ยโคตรเยอะเลยโอ้โห
โอ้โห
ร้อยอ่ะ
เป็นเป็นล้านเลยตอนเนี้ยอืม
โอ้โห
เออโอ้โหโอ้โห
มัน มันไม่มี skill หมู่เลยกันวะเนี่ยโอ้ตาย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 โอ้โอ้โดนเล็งโดนเล็งเลย
อยาก โคตรอยากโคตรอยากมี skill หมู่ตอนเนี้ยนะจริงๆอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ลบก่อนลบก่อนลบก่อน
อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย โหพี่พี่มันเยอะมากพี่
โอ้โหไอ้เอ้ยทำไมมันเยอะจังวะเนี่ย
โอ้โห
โอ้ยกูจะตายเออ
อืม
ตาย
เอาแตกหนึ่งตัวพี่สวย
<laughs>
เกิดใหม่ได้ใช่ปะ
เชื่อมีคนตายแล้วเหรอ
ไม่ไม่ไม่
เออ
เออ อืมตายแล้วเกิดใหม่ปะ
เกิดเกิดเกิด
โอเคโอเคดี
โอ้โห ดีแล้วดีแล้ว เออ โอ้โหพี่พี่พี่แม่งเยอะแม่งเยอะจัดแม่งเยอะจริง
เยอะจริงเยอะจริงโคตรเยอะ
เยอะเยอะจริง เยอะจริง ในค่ายหนึ่งร้อยตัววะใครละใครละคะแนนต่อยคนนั้นชนะอะไรอย่างเงี้ย
โหยเอ้ยกูเพิ่ง
น่าจะใช่มั้งพี่ว่า
เออ
ห้าสิบ
เออเออเออ เออ
โอ้โหพี่เฟรมแม่ง
เออ
แปดสิบแล้วอ่ะเอาพี่เฟรมเขาฆ่าเร็วจังวะ
อืม
ไม่รู้
ฮะ
ปลาหอกอย่างเดียวมันมันแรงนะเว้ยปลาหอกอะลองชาร์จสุดเลยทีเดียวตายเลย
<laughs> อ๋อเหรอ
เออ เออตาหอกช้าสุดทีเราตายเลยเว้ย อืม
ก็มาเลยครับ ก็มาเลยครับ
เออ
เออกูก็ว่าอยู่ทำไมกูกูตามทันละ
อืม อืม มาวะ
<laughs> ไอ้เหี้ย <laughs> กูตามทันแล้วบอกว่า
อืม
โอ้ยแทง
กูก็ตามทันเพื่อนกูก็ตามทัน
เออ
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 กูตาย
เออ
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 เออ เออกูชนะเฉยเลยอ่ะ
เออเชี่ย ตามชนะ
โอ้โห
<laughs> จากที่กูจะที่โหล
กูตายได้ไงวะเนี่ย
อืม
กูติดตรงอะไรก็ไม่รู้อะซอมบี้แม่งยืน
โอเค
เมื่อกี้ไม่
กูนี่
ก็สำหรับ
มันเลย
เงียบเลยจริงๆนะ
มินิเกมนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่มากเลยนะฮะไม่เป็นไรหรอก
เอ้ยมันยังมีอีกนะเนี่ยเลเซอร์โชว์เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยก็ได้เดี๋ยวค่อยก็ได้
เออเดี๋ยวค่อยก็ได้
ไซซอมบี้แดนเนี่ยโอ
นี่ก็สำหรับ สำหรับมินิเกมนี้นะครับขอบคุณมากเลยนะผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะว่าเราจะเล่นอะไรต่อนะผมนะโอเคสวัสดีคุณตาไปก่อนนะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
โคต้รเยอะ ใช่แล้วครับผม บ๊ายบายนะจ๊ะ
สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
กดไลค์ subscribe พวกเราเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมไปละไป